สำหรับปลาทองเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องฉีดฮอร์โมนก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราฉีดฮอร์โมนเนี่ยมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็เป็นการเพิ่มน้ำเชื้อให้กับปลาตัวผู้นะครับ บางทีปลาทองเนี่ย ไข่มันเยอะนะครับ ถ้าน้ำเชื้อตัวผู้ของ ปลาเนี่ยมีไม่พอนะครับ มันจะทำให้ไข่เสียเนี่ยประมาณ อาจจะเกินครึ่งก็ได้นะครับ แล้วกว่าแม่ปลาจะมีไข่อีกรอบนึงเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ อาจจะ2เดือน3เดือนหรืออาจจะ6เดือนครับ แล้วแต่ไซส์แม่ปลาด้วยนะครับ อันนี้เราก็คัดมาแล้วนะครับ ตัวผู้1ตัวตัวเมีย1ตัวนะครับ ถ้าเราฉีดฮอร์โมนเนี่ยเราสามารถใช้1ต่อ1ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวผู้2ตัว3ตัวนะครับ ตัวเมียนะครับก็จะมีลักษณะอ้วนกลมสั้นๆนะครับ ตัวผู้ก็จะยาวๆนะครับ ช่วงฤดูกาลเนี้ย ตั้งแต่หน้าร้อนเป็นต้นไปเนี่ยครีบว่ายมันจะสากนะครับ ช่วงแก้มเนี่ยมันจะสากเหมือนกระดาษทรายนะครับ จับดูรู้เลยนะครับ แต่ตัวเมียเนี่ยมันจะลื่นๆนะครับ อันนี้คือวิธีดูแบบเบสิกเลยนะครับ ลักษณะปลาเพศเมียนะครับ ช่วงท้องเนี่ยถ้าเราจับกดตรงนี้มันจะนิ่มๆนะครับ นี่ครับกดลงไปใต้ท้องตรงนี้มันจะนิ่มๆนะครับ เหมือนมีอะไรนุ่มนิ่มอยู่ข้างในนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ย มันจะแข็งหมดเลยนะครับ แล้วถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยถ้าเราบีบเบาๆเนี่ยมันจะมีน้ำเชื้อไหลออกมานะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอให้กล้องมันโฟกัสก่อน อันนี้มันมีขี้ออกมา มันเพิ่งกินอาหารไปเยอะนะครับ จริงๆถ้าเฉพาะปลาเราต้องอดอาหารสักวัน2วันนะครับ นะครับมันจะมีน้ำเชื้อขาวๆไหลออกมานะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ นะครับมันจะมีนิดๆออกมานิดๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยขาวๆออกมาแล้ว แต่มันมีน้อยนะครับ เดี๋ยวถ้าเราฉีดฮอร์โมนไปเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ สำหรับตัวเมียถ้าไข่มันแก่จะจัดบริเวณเนี้ยมันจะเป็นสีชมพูแดงๆแล้วก็นูนๆออกมานะครับ แต่อย่างเงี้ยไข่มันอาจจะยังไม่ได้แก่มากนะครับถ้าเราปล่อยให้มันไล่กันเองเนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกแล้วก็ไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเราฉีดฮอร์โมนเมื่อไหร่ปุ๊บเพศมันจะเป็นสีชมพูทันทีแล้วไข่มันก็จะสุกนะครับ อันนี้ก็กินมาเยอะนะครับเห็นไหมครับ ตัวเมียช่วงท้องมันจะนิ่มๆนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะฉีด ฮอร์โมนที่เราเตรียมไว้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อฮอร์โมนไปเนี่ยเราจะมีวิธีผสมตัวฮอร์โมนให้ดูนะครับ แต่อันนี้เราตัดข้ามไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ฉีดเข้าบริเวณนะครับ ตรงคีบหลังนะครับ ตรงโคนมันนะครับ จะเป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ แทงเข็มไม่ต้องลึกนะครับ นิดเดียวนะครับ ประมาณไม่เกิน 0.5 นะครับ แล้วก็เดินยาช้าๆนะครับ ปลาตัวเล็กเราจะไม่ใช้ฮอร์โมนเยอะนะครับ แล้วก็นวดนะครับ ให้ยากระจายเข้าสู่กล้ามเนื้อนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาลงบ่อนะครับ ตัวผู้ตัวเมียก็ฉีดในตำแหน่งเดียวกันนะครับ ฉีดได้ทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับ ลึกแค่ประมาณนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องสุดเข็มนะครับ ตัวผู้จะใช้ยาน้อยกว่าตัวเมียนะครับ ยาที่ผสมแล้วเนี่ยผมจะฉีดตัวเมีย 0.2 นะครับ ตัวผู้ 0.1 นะครับ ส่วนตัวยาที่เหลือในเข็มเนี่ยเราก็ไปแช่เย็นสามารถฉีดในรอบต่อๆไปได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบีบน้ำเชื้อปลาตัวผู้ให้ดูนะครับ หลังจากฉีดฮอร์โมนครบไป 8 ชั่วโมงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แค่กดๆแค่นี้น้ำเชื้อก็ไหลออกมาแล้วนะครับ จะไม่เหมือนตอนแรกที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ จะต้องมีการออกแรงบีบสักนิดหนึ่งนะครับ ถึงจะเห็นน้ำเชื้อไหล แต่อันนี้แค่กดๆนะครับ เห็นไหมครับ แค่กดๆแค่นี้เองนะครับ น้ำเชื้อออกมาเยอะเลยนะครับ แล้วตัวก็จะสากขึ้นนะครับ สากแบบสากอย่างจับนี่ดูรู้เลยนะครับ ผิดกับตอนแรกเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการฉีดฮอร์โมนนะครับ เพื่อกระตุ้นให้ ปลาตัวเมียตกไข่ แล้วก็เร่งน้ำเชื้อให้ปลาตัวผู้นะครับ